จรัสคุ้มไข่น้ำผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี เขต 8 พรรคประชาชนในฐานะประธาน กรรมาธิการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ นะครับ ตามที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 3 ครั้งที่ 25 สมัย สามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ที่ประชุมได้พิจารณาลงมติ รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ นายจรัสคุ้มไข่น้ำกับคณะเป็นผู้เสนอ และได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นเพื่อพิจารณาจากการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่พศ จำนวน 8 ครั้งที่ผ่านมา ที่ประชุมได้พิจารณา ประเด็นต่างๆพร้อม มีมติดังนี้ 1. แก้ไขลดชั่วโมงการทำงานจากเดิมใน 1 สัปดาห์ลูกจ้างต้องทำงานไม่เกิน 48 ชั่วโมง แก้ไขเป็น 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 23 2. แก้ไขกำหนดให้นายจ้าง จัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์จากเดิมสัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่า 1 วัน โดยวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องมีระยะห่างกันไม่เกิน 6 วัน แก้ไขเพิ่มเติมสัปดาห์หนึ่ง ไม่น้อยกว่า 2 วัน โดยวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องมีระยะเวลาห่างกันไม่เกิน 5 วันแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 28 3. แก้ไขกำหนดระยะเวลาการให้สิทธิ์ลูกจ้างหยุดพักผ่อนประจำปี จากเดิมกำหนดให้ลูกจ้าง ซึ่งทำงานติดต่อกันมาแล้วครบ 1 ปี จึงมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีได้ ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 6 วันทำงาน แก้ไขเป็นให้ลูกจ้าง ซึ่งทำงานติดต่อกันมาแล้วครบ 180 วัน มีสิทธิ์ลาหยุดพักผ่อนประจำปี ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 10 วันทำงาน แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 30 ทั้งนี้ในส่วนของ วันบังคับใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ จากร่างเดิม ได้เสนอให้มีผลบังคับใช้ ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป แต่จากการประชุมเพื่อรับฟังความเห็น จากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่นกระทรวงแรงงาน ผู้แทนนายจ้าง ผู้แทนลูกจ้าง คณะกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วเห็นว่าควรแก้ไข ให้มีผลบังคับใช้ภายใน 1 ปี นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เพื่อให้มีการรับรองและปรับตัวในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสม สำหรับนายจ้างและลูกจ้างและกระทรวงแรงงาน ดังนั้น กระผมจึงขออนุญาตแถลงข่าว ผลการพิจารณาความคืบหน้า ของกรรมาธิการ เพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไป ผมขออนุญาตให้กรรมาธิการ แถลงร่วมนะครับเชิญครับ
ครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับผมเซียจำปาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็นกรรมาธิการพิจารณากฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับฉบับนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกรรมาธิการจากทุกส่วนนะครับทุกพรรคการเมืองที่ ร่วมกันพิจารณากฎหมายฉบับนี้แล้วก็ผลักดัน กฎหมายฉบับนี้จนมีความคืบหน้าตามที่ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายฉบับนี้ท่านจรัสคุ้มไข่น้ำได้แถลงไปเมื่อสักครู่ นะครับผมขอบอกอย่างนี้ครับว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นเจตจำนงของพี่น้องคนทำงาน พี่น้องคนทำงานได้ฝากความหวังไว้กับพวกเราในฐานะที่เป็นกรรมาธิการหวังว่าจะผลักดันกฎหมายฉบับนี้ให้ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม การลดชั่วโมงการทำงานนะครับจะทำให้พี่น้องแรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มี สภาพกำลังนะครับมีร่างกายมีกำลังใจที่จะทำงานมากขึ้นเพื่อให้ผลผลิตของนายจ้างเติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่อยากจะต้องบอกว่าขอขอบคุณจริงๆสำหรับกรรมาธิการทุกพรรคการเมืองทุกภาคส่วนที่ร่วมกัน พิจารณาและมีข้อสรุปร่วมกันว่าจะปรับลดชั่วโมงการทำงานจาก 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์มาเหลือ 40 ชั่วโมงเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าพี่น้อง คนทำงานได้ฝากความหวังไว้กับพวกเราและวันนี้พวกเราก็ได้ร่วมกันพิจารณาเห็นความสำคัญเรื่องนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับที่กรรมาธิการได้มีข้อสรุปร่วมกันนะครับอย่างไรก็ตามครับมีกฎหมายอีกหลายฉบับที่คิดว่าพวกเราจะมีโอกาสได้ร่วมกันผลักดันให้พี่น้องคนทำงานได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพวกเราก็อาจจะต้องมาใช้เวทีแห่งนี้เพื่อที่จะสื่อสารกับพี่น้องว่ายังมีกฎหมายอีกหลายฉบับที่พวกเราจะร่วมผลักดันและยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องคนทำงานให้ดีขึ้นต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆครับในวันนี้ที่ร่วมกันสนับสนุนแต่ว่านะครับหลังจากที่ กรรมาธิการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการแล้วเหลือวาระ2วาระ3ที่จะต้องขอแรงสนับสนุนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านที่ประชุมเพื่อนำไปสู่ชั้นต่อไปก็คือนำส่งไปที่สมาชิก วุฒิสภาในการพิจารณาต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สั้นๆครับจริงๆร่างกฎหมายฉบับนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นร่างของกฎหมายเรื่องสิทธิ ของแรงงานเนาะแต่ผมยืนยันแบบนี้ครับในชั้นกรรมาธิการเราก็พูดคุยกันว่าจริงๆกฎหมายฉบับนี้มันเป็นมากกว่าเรื่องของกฎหมายแรงงานแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ เรื่องของเศรษฐกิจครับนายจ้างจะได้แรงงานที่มีผลิตภาพแรงงานมากขึ้นเนาะงานวิจัยจำนวนมากชี้ชัดครับว่ายิ่งแรงงานทำงานหนักผลิตภาพแรงงานหรือว่า productivity เนี่ย ยิ่งลดลงซึ่งประเทศไทย productivity ของแรงงานเนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านครับส่วนหนึ่งมาจากการทำงานหนักของแรงงานนี่แหละครับซึ่งถ้าเราได้ลดชั่วโมงการทำงานลงครับมีโอกาสที่ productivity ของแรงงานจะเพิ่มขึ้นแล้วเราจะได้แรงงานที่ทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็จะน้อยลงครับซึ่งเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับนายจ้างอย่างเต็มที่ครับและเป็นเรื่องของความมั่นคงครับทางเศรษฐกิจครับแรงงานก็จะมีเวลาไปใช้จ่ายเงินมากขึ้นงบประมาณต่างๆของประเทศเช่นงบประมาณในการดูแลผู้ป่วยที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการทำงานงบประมาณต่างๆที่ต้องใช้ดูแลคนที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตอาจจะลดลง ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตกับประเทศครับรวมถึงในอีกไม่กี่ปีที่เราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบยิ่งยวดเนี่ย กฎหมายฉบับนี้จะช่วยให้เราเซฟแรงงาน จำนวนมากเอาไว้ครับให้ยังคงทำงานได้และมีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าแทนที่จะได้ทำงานจน อายุ 55-60 ปรากฏว่า 45 ปีก็แทบจะทำงานกันไม่ไหว เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับการขับเคลื่อนความมั่นคงของประเทศโดยรวมอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งผมไม่เห็นเหตุผลใดๆเลยที่จะมีการปฏิเสธกฎหมายฉบับนี้ หรือมีการโหวต ไม่เห็นด้วยกฎหมายฉบับนี้ทั้งในวาระ 3 แล้วก็ในชั้นของวุฒิสภา ยังยืนยันครับว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นประโยชน์กับคนทุกคนจริงๆครับแล้วมันคือการยืนยันเรื่องที่ ทั่วโลกเขาถกเถียงกันมาจบนานแล้วว่าคุณภาพชีวิตของแรงงานควรจะอยู่ตรงไหนเขาเถียงกันมาจบเป็นร้อยปีแล้วครับเรื่องนี้กรรมาธิการชุดนี้คืนความปกติและคืนสิ่งที่ควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วให้กับคนทำงานทั้งประเทศครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนทั่วไปติดตามนะครับว่า ท้ายที่สุด ในวาระ 2 วาระ 3 สภาแห่งนี้จะลงมติอย่างไรและในชั้นวุฒิสภา จะมีความเห็นอย่างไร พอถ้าใครก็ตามครับ ที่ไม่เห็นด้วยกฎหมายฉบับนี้เหมือนท่านก็ยังยืนยันสิ่งที่ล้าหลังเป็นร้อยๆปีที่เขาเถียงกันจบตั้งนานแล้ว ครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน